เอาล่ะผมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็วันนี้อยู่กับผม JAB X CHANEL นะผม ก็วันนี้ผมมาเล่น Minecraft ดี map กระโดดนะครับผมก็วันนี้มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะผมก็ part ที่แล้วนั้นเราได้โดดจากเวล1ถึงเวล20นะผมก็ ครั้งนี้เราจะโดดตั้งแต่เวล21ถึงเวล40นะครับผม เป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผม drop มาโดดอะไรโดดลงไปอ่ะ โหแล้วเมฆแม่งบังพร้อมตัวหนังสือ ฟิว easy โอเค ผมพอจับ trick ด่านได้แล้วผมก็ ด่านเนี่ยมันจะยากในระดับ เอ้ากูตายเฉยเลย เอ้า ตัวหนังสือมันบังอ่ะมันต้องรอหายก่อนนะ ผมพอจับทริคด่านได้แล้วเพราะว่าด่านเนี่ย ด่าน9เนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก พอด่าน18ใช่ไหมมันก็ยากอ่ะ เฮ้ย โอเค เอ้าตายเฉย โอเคมา ก็มันคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่9ปะ ใช่9 1 9 9 2 18 9 3 27เนี่ย พอด่านที่27เนี่ยผมคาดเดาว่ามันจะน่าจะยากนะผม เฮ้ยเกือบเลยโอเค21อ่านไม่ออก โอเคเฮ้ยเอาตกใจนึก ว่ามันจะเป็นแค่นั้น โอ้โหมีทางเฉียงมาให้ด้วย ฮึบอุ้ยเกือบตก ปุ๊บโอเคด่านที่22ฮาโลวีน เฮ้ยเอ้า ใครมาดึงขาวะเนี่ย โอเคแล้วก็ไปแบบ เรื่อยๆชึบ แล้วก็ดึบ แล้วก็ ชึบชึบนี่ มันเป็นเทคนิคโอเคเบอร์22 right is up คืออะไรวะอะ ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่น Minecraft บ่อยมันก็เลยกระโดดไม่ค่อยเป็น เดี๋ยว อึฟ อึฟ อะดึบ ชึบ ชึบ ก็ผมจะ รีบกระโดดนะผม เพราะว่าโอ้ เสาอีกแล้วเหรอ เล็กกว่าอันที่แล้วด้วย ใครมาจะไปผ่านวะแม่คุณผู้ชม ก็ โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป ชึบเฮ้ยไม่ล่วง ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยอะโดดไม่ทัน อู้มันลื่นอีกแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมต้อง ทับกีบแม่งเลย น่าจะไปไม่รอด จะเหลือนะ วางไม่ได้ด้วย โอเค เฮ้ยเหมือน โอ้ทิ้งเลย มาสิ ก็ล่วงอีกแล้ว ฮึบ มันจะยากไปไหนวะเนี่ย น่าโอ้โหแม่ม ทนไม่ไหวละ แต่คลิปมันจะยาวเกินไปขออนุญาตบินไปแล้วกัน โอเคเวล25แล้วผมโอ้ easy จัง ไม่เอาเอาเอ ฟึบ เอ้ย เอา มันขึ้นได้ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยว อ๋อ โอเค มันต้องกด โดดค้าง อ๋อนี่ติด โอเค ด่านนี้ easy อยู่ รู้สึกน่าจะมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ฮะ อะไรวะ เดี๋ยว อ๋อ มันให้ลงมาข้างล่าง โอ้โห ฟึบ นี่ ฮึบ โอเค เฮ้ย เอ้า มันจะผ่าน ตกใจ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปแบบรวดเร็ว ปึ๊บ อย่าล่วง แล้วก็ลงมาข้างล่าง อะ กระโดดทำไมวะ มันวิ่งไปได้เลย กระโดดมาแรงๆอะ อะไรวะ โอ้ อย่างชอบเลย ถ้าโดดไปตรงนู้นเลยได้ไหมเนี่ย1 2 3 3บล็อกเลย ก็ได้นี่หว่า แล้วไม่ทำตั้งแต่แรก ปึ๊บอ่ะ ให้กระโดดยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่ <sighs> เกียบล่วง จุดง่ายๆผ่านโคตรยากเลย จุดยากๆนี่ ผ่านง่าย ฮึบ โอเค27มาแล้ว นี่คืออะไร เฮ้ย ผมว่าต่อไปนี้ผมว่าจะอัด Minecraft ในคอมนะวะคุณผู้ชม ก็ใคร ที่มันดึงขากูเนี่ยใคร เฮ้ยเผื่อพูดคำหยาบขอโทษครับ อย่าดึงขาเรา อย่าดึงขา โอเค โอเค เดี๋ยว มิ มันกระโดดมานานนั้นเนี่ยโธ่ ขอได้ไหมคลิปมันจะได้ไวๆเอ้ย ฮึบ ชึบชึบ อะดึบอะดึบ ต้องกระโดดแบบ professional รู้สึกว่าน่าจะคำนวณผิดเพราะว่า แต่ที่27ก็ง่ายนะ ค่อนข้างง่าย ฮึบเอ้ยอย่าล่วงอึบจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยนี่ไม่ได้เอ็มหรอก บอกเลย29ไปทำเวลา ทำเว สมุดเวน ปึ๊บ ชึบเอา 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 เอาแล้วให้โดดไงวะ เดี๋ยว มันโดดไม่ได้เฮ้ย อะ โดดได้เฉย ฮัลโหลแมงมุมใหญ่ อย่าห่วงใยกันเลยฮัลโหล อันนี้เราต้องกระโดด ไปตรงนู้นเลยอ่ะ อะติด ตอนนี้รู้สึกว่าด่านที่28น่าจะยากแล้ว ทับ game mode survival แม่งเลย อ้าว โอ้โห ขนาดพับ game mode survival โอ้ยทุบได้ทุบได้โอเค ขอทุบหน่อยเหอะแม่งผ่านไม่ได้จริงๆว่ะ ทุบตรงนี้ทิ้งแล้วก็ตรงนี้อีกตรงนึง แล้วก็ข้างบนอีกตรงนึง โอเคสวยงาม กระโดดแบบ easy ผมไม่ได้โกงมันไม่มีกฎเพราะว่าไม่ได้อ่าน ถึงจะอ่านก็อ่านไม่ออกเพราะมันเป็นแบบฝรั่ง โอเคไม่เอา โอเคนี่ก็ผ่านแบบ easy ด่านที่30อึ๊บเฮ้ย ติดเลยวะ ชิบหายแล้วเจอบล็อกอาถรรพ์ <laughs> จะเจอบล็อกอาถรรพ์แล้วก็ต้อง คอมบูนี่ถึงด้วย แป๊บ ฟิบ เกลียดเหลือเกินเสาเล็กๆเลยฟึบปุ๊บ ฟึบอุ้ยเกือบไม่ถึง ฮึบ โอเค มาต่ออะ บันไดไม่มี แล้วยังไง อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ ผ่านโอเค แล้วก็ยังไง ก็อย่างนี้ไง แล้วกลับมาทำไม แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็กระโดดกระโดดแล้วก็โดด โดด แล้วก็โดดกลับเพื่อ แล้วก็โดด แล้วก็ด่าน32เสร็จแล้วเราก็ <gasps> เกือบไหล แล้วก็เราก็วิ่งแบบมั่วๆตัวๆไปนะ นี่มันแบบกระโดดนี่หว่าแล้วกูมาวิ่งยังไงวะ อุ้ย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  อุ้ยอยู่กับน้ำแข็ง อุ้ย แล้วมาติดได้ไงวะ เย็นตีนอะไรเงี้ย อย่า ฟิว แล้วก็มาตรง นี้แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คอมโบไป <gasps> คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าผมเกลียดอะไร เพราะฉะนั้น ขอลองโดดก่อน โอเค ได้เลย เฮ้ย เอา อ้าวโอหายอีก แป๊บเรียบร้อยหนึ่งศพไปแล้วเว้ย โอเคถือซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรียบ ทำไม EP นี้มันโกงจังวะ นานในผ่านไม่ได้กูเกลียนหมดอ่ะ ไม่ใช่กูสิเราต้องพูดว่าเขา เราไม่ใช่นั่นแหละ โอเคไป ปั๊บ ปิ๊บ ปั๊บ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 ใครดึงขาผมเอ่ย ฮัลโหล ทำไมเราโง่จังวะเนี่ย นี่โทรศัพท์ดีปะ ครับอย่างยาก เนี่ย เอาอีกแล้ว ประมาณนี้ ดึง ปั๊บ เอา มีแค่นี้เหรอด่าน35อะ ไออันง่ายๆเลยผ่านไม่ได้อะไรเนี่ย เอ้ย ติด ตายช้ามาก ไม่ติดเลยวะ ก็ไม่ได้ติดอะไรนี่หว่าทำไมเมื่อกี้อยู่ดีมันก็หยุดดูด พับอุ้ยเกือบไม่รอด37โอ้ ไม่ชอบเลยอันเนี้ย ผมล่ะ ชอบใจ ที่จริง เลย นั่นเนี่ย อึบ ฮึบ อึบฮึบอ๋อโอ้ยเตียงนอน นิ่งต้องค่อยๆไป เตียงนอนมันเด้ง อ้าวมันก็หยุดเด้งแล้วนี่หว่า ทำไมมึงยังกระเด้งต่อนะ สมุ เห็นไหมคุณผู้ชม ฮัลโหลมันก็หยุดเด้งนะอะกดชิปเลย ปึ๊บ นอนได้ไม่ได้ด้วย ปึ๊บ ไม่เราจะไม่เสี่ยงโอเค39แล้ว เฮ้ย มันลงบล็อกข้างล่างอ่ะ โอเคเลเวล40แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ bye ไปเลย